19.19 นะแพทเกและมี Auto Safety Care Plus ให้นะสำหรับคันนี้ราคาเปิดประมูลในราคา 300,000 บาท
รับไหมคะ
ออนไลน์เปิดราคาแล้วมากกว่าใช้ค่ะสำเร็จตามหน้าได้มากกว่าเชิญค่ะ 300,000 บาทราคาออนไลน์ 300,000 บาท 300,000 บาท 2,000 ราคาเป็นค่ะ4,000 304,000 บาท 304,000 นับ1 306,000 บาทราคาเป็นค่ะ 8,000 11,200 312,000 มา4,000
นับหนึ่ง อะไร
6,000 8,000 318เก็บราคาได้มากกว่าสู้ราคาได้
อะไร
320,000 บาท 322,000 มา4,000 324,000 324,000 นับ1 324,000 นับ 2 6,000เก็บราคา
นับหนึ่ง นับสอง
8,000 328,000 328,000 นับ1 328,000 นับ 2 328,000 บาทค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
330,000 บาท 2,000เก็บราคา
อะไร
332,000 332,000 นับ1 332,000 นับ 2 332,000 บาทราคาออนไลน์เลข30056สู้ต่อไปต่อราคาได้
นับหนึ่ง นับสอง
4,000 6,000 338,040 ค่ะ 340,000 บาท 340,000 นับ1 2,000 ราคาเป็นค่ะ
นับหนึ่ง
342,000 นับ1 342,000 นับ 2 342,000 บาทราคาออนไลน์เลข30266ได้มากกว่าบิสู้
นับหนึ่ง นับสอง
4,000 ค่ะ
อะไร
344,000 นับ1
นับหนึ่ง
344,000 นับ 2 344,000 บาทออนไลน์เลข30144ค่ะสู้ต่อไปต่อราคา
นับสอง
6,000 ราคาเป็นค่ะ 346,000 นับ1 346,000 นับ 2 346,000 บาทออนไลน์หมายเลข30266สู้ต่อไปต่อราคาได้เลยค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
346,000 บาทราคานี้ที่ออนไลน์ค่ะนับ 8,000 348เก็บราคาสู้ต่อไปต่อราคาได้ 348,000 นับ1 348,000 นับ 2 348,000ออนไลน์หมายเลข30144ได้มากกว่าบิสู้ราคาได้เลยค่ะ
นับสอง
348,000 บาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์ค่ะนับ3ขายค่ะ
โต๊ะขายราคา 348,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ปั๊มเลย30144 30144 นะผมว่า 348,000 บาทออนไลน์ได้ไปขอบคุณค่ะ